คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็อยู่กับผมพอกับข้าวต้อนแลงเช่นเคยนะ มา Song Kran Splash เติมมาห้าร้อยนะ จะมายัดเบ็ดยี่สิบซะหน่อย มา ไปเลยไปเลย มาไวว่ะ มาเลย มาเลย ก็มาเลยครับ มาดีไหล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  เออนึกว่าจะไม่รอดแล้ว เอาหน่อยเอาหน่อยเพื่อน โอ้โหเรียบร้อย
เจ๋งมาก
เอาเรื่องห้าสิบบาทบ้าไปแล้วไปต่อ โอ้โห เรียบร้อย อือหือ เอาเรื่องว่ะไหลนอกว่ะ เรียบร้อยเลยว่ะ สองพันเก้าร้อยสามสิบสาม บาท เอาเรื่องนะ ปรับเป็ดเลยกำลังมาเครื่องกำลังติด เครื่องกำลังติดเรียบร้อยกดปุ่มเข้าปั๊บเอาเด เอาเด เบ็ดห้าสิบแล้วเพื่อน มาหน่อยดี อืมเกือบเกือบ เออไหลไปเพื่อน เจมาคิวมา โอ้โห จบเลย จบเลยเหรอ ไม่ได้นะ เอาหน่อยดี อืม สุดท้ายโอ้โห เอ้ยมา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 อยู่มาอยู่ ไหลไหลเพื่อนไหลไหล ไหลไหล ไหลไหลไม้ท้ายไปดิ อีกสักหน่อย ยังไงต่อ โอ้โหจบ
เจ๋งมาก
แปดร้อยสามสิบเจ็ดบาทนะ ไม่แตกนะ แตกน้อยจัด แต่เราได้กำไรอยู่นะเพราะเราหมุนเองนะไม่ได้ซื้อนะ เกมนี้มันก็ไม่มีซื้อฟรีเกมด้วยนะ เออแก้ตัวครับผมมาเด้ เอาใหม่อีกสักรอบดิ เออต้องแบบนี้ดิ เออท่าดีท่าดีวันนี้ มาแล้ววะ ตอนแรกเครื่องไม่ร้อนนะ เครื่องยังไม่ร้อนนะตอนนี้ร้อนแล้วมาเลย มาเลย เรียบร้อย เออเหอ คูณสิบสี่เข้าไป อืมตรงนี้ดีหนึ่งพันห้าสิบบาท เหลือเก้าหมุนนะ ชิวๆไปเลย เอาแล้วไงเออเอาแล้วไงเออมาแล้ว เคมาเพื่อน โอ้โหไม่มาวะ เฮ้ยอย่าเพิ่งจบดี เออแบบดีเลยดีเรียบร้อย เอา เรื่องแล้วไงคูณสามสิบไปดี มาอีกสิบมาเพื่อนสิบแถวแรก จบเลยโอ้โหมันไปลงแถวสามว่ะ
สุดยอด
สี่พันหกร้อยห้าสิบห้าบาทอะ หมุนเดียวล้วนๆแล้วยังไงมาอีกไหม จบเลยเรียบร้อย
สุดยอด
หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ดบาท พอแล้วนะ ไม่ไปต่อดีกว่าเติมมาห้าร้อยบาทแล้วตอนนี้บวกมาหมื่นหนึ่งนะ ก็ใครอยากลองเล่นตามก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะปักหมุดไว้ให้แล้วนะกดเข้าไปดูกันได้นะกดเข้าไปแล้วจะเจอกลุ่มนะกลุ่มบอกเกมไหนกำลังแตกกำลังแตกกำลังแตกกำลังแจกนะ โอ้ยเหนื่อย กดเข้าไปแล้วก็อย่าลืมตอบคำถามด้วยนะตอบคำถามเข้ากลุ่มนะว่ามาจากช่องตอนแรงนะจ๊ะ ถ้าตอบมัวแอดมินเขาไม่รับนะจ๊ะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะไม่แนะนำให้ทำตามให้รับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม สำหรับวันนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย